สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเราซือเนาะเด็กๆอยู่บ้านนะคะ ดูแลตัวเองนะคะ เราซือก็ <coughs> ไม่ค่อยสบายเหมือนกันนะคะ ก็ไปฉีดยามาเหมือนกันทีนี้แล้วเนี่ย ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบนะคะ กันเล็กน้อยนะคะ ไม่มีอะไร แล้วเด็กๆเนี่ยอยู่บ้านกันหรือเปล่า ไม่สบายหรือเปล่า ถ้าเกิดไม่สบายเนี่ยต้องรีบไปหาคุณหมอนะเราอาจจะไม่ใช่โควิดไม่ต้องไปกลัวอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ก็ต้องดูแลตัวเองนะ ไม่ใช่ว่าไม่กลัวก็คือฉันเที่ยวเลยไม่ใช่ แต่ว่าก็แบบไม่สบายนิดๆหน่อยๆต้องรีบไปพบคุณหมอนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ เป็นสัปดาห์ที่ 6 แล้วนะคะ ที่เราจะกลับมาเจอกันนะคะ ในสัปดาห์นี้เนี่ยเราจะมาขึ้นบทที่ 3 กันนะคะ แต่ก่อนจะไปถึงเนื้อหานะคะ เราซื้อฝากเด็กๆที่กำลังดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะคะ ฝากเด็กๆว่า ชักชวนเพื่อนๆเข้า Classroom กันสักนิดนึงนะคะ ตอนนี้จำนวนเด็กที่เข้าใช้ Classroom เนี่ยค่อนข้างน้อยมากๆเลยนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราซื้อกลัวว่าจะมีผลกระทบต่อเด็กๆนะคะ เมื่อถึงเวลาเนาะ เมื่อถึงเวลาเช่น เดี๋ยวไม่แน่เนี่ยนะคะ สัปดาห์หน้าเนี่ยเราซื้อจะเอาแบบทดสอบเก็บคะแนนของแต่ละบทนะคะ อาจจะเป็นการฟังการพูดหรืออะไรก็ตามนะคะ ที่ช่วยเด็กๆเก็บคะแนนได้เนี่ยเอามาให้ทำฉะนั้นแล้วเพื่อนที่เขาไม่ได้ทำซึ่งมีจำนวนเยอะมากๆเนี่ยเขาก็จะไม่มีคะแนนนะคะสำหรับเด็กๆที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ ฝากชักชวนเพื่อนๆหน่อยว่าเฮ้ยมึงมันไม่มีอะไรเลย เนี่ยเรียนเหมือนเรียนกับเราซื้อในห้องเลยนะคะ เราซื้ออธิบายหนูก็แค่จดไว้เสร็จแล้วถ่ายรูปส่งเป็นปกติไม่ได้มีอะไรเลยนะคะ แล้วก็ฝากถึงเพื่อนๆนะคะ ที่แบบเฮ้ยก็เข้าคลาสรูมไม่ได้อะเราซื้อใส่ Gmail อะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นข้อบังคับของเขาเนาะว่าแบบจะต้องใส่อะไรเงี้ยเพื่อล็อกอินเข้าไปใช้เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยชื่อของพวกหนูก็จะเข้าเด้งเข้าไปอยู่ในห้องเวลาเราซื้อโพสต์งานไปมันก็จะเด้งเตือนพวกหนูเองฉะนั้นแล้วเนี่ยฝากบอกเพื่อนๆที่ เข้าห้องเรียนไม่ได้นะคะก็มีเด็กหลายคนที่เข้าห้องเรียนไม่ได้ก็ ทักหาเราซื้อนะคะแล้วเขาก็ของานเราซื้อผ่านไลน์ถามว่าทำได้ไหมได้ส่งงานเราซื้อผ่านทางไลน์เลยได้แจ้งเหตุผลกับเราซื้อผมเข้าไม่ได้หรืออะไรก็ตามฉะนั้นแล้วคลิปนี้วิงวอนนะคะเด็กๆทุกคนชักชวนเพื่อนเข้าห้องให้หน่อยนะจ๊ะที่รักนะคะเราจะได้มีคะแนนเก็บแล้วก็เรียนไปพร้อมๆกันนะคะมีหลายคนนะคะทักมาหาเราซื้อบางคนแบบทักมาขอรวดเดียวเลยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วตั้งแต่สัปดาห์แรกว่าเราซื้อผมไม่ได้เข้าเลยผมมีธุระนะคะผมขอตั้งแต่แรกได้ไหมแล้วก็ส่งมาทีเดียวเราซื้อก็ยินดีนะคะยินดีฉะนั้นแล้วฝากเด็กๆด้วยนะจ๊ะแล้วก็ที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งปังปุริเย่มากจะเย่เย่เย่เราซื้อใจดีนะจ๊ะเด็กๆสำหรับ สิทธิพิเศษนักเรียนที่น่ารักของเราซื้อเท่านั้นนะจ๊ะ เราซื้ออนุญาตให้เด็กๆที่มีความต้องการหนังสือนะคะ หนังสือเรียนของวิชาเราไม่ใช่หนังสือเป็นเล่มนะ คือเราซื้อเนี่ย มีหนังสืออยู่ที่ตัวเราซื้อก็เลยสแกนเป็นไฟล์ PDF เก็บไว้เป็นหนังสือทั้งเล่มที่พวกหนูจะได้เรียนนี่แหละนะคะ ก็หนังสือเล่มนี้นะคะ เราซื้อมีไฟล์อยู่ใครสำหรับใครนะคะ ที่เห็นคลิปนี้หรือไปบอกเพื่อนๆในห้องที่ไม่ได้เห็นคลิปนะคะ ที่ต้องการไฟล์หนังสือให้ทักไลน์ส่วนตัวหาเราซื้อนะคะ แจ้งความจำนงว่าต้องการไฟล์หนังสือบอกชั้นบอกชื่อให้เรียบร้อยแล้วก็ทิ้งอีเมลไว้ เราซื้อจะส่งไปให้ทางอีเมลเนื่องจากหนังสือค่อนข้างมีไฟล์ใหญ่มาก เท่าที่เห็นอยู่ตอนนี้ประมาณ 126 หน้านะคะ มันค่อนข้างใหญ่ ฉะนั้นแล้วไฟล์หนังสือเล่มนี้เราซื้อเป็นคนสแกนเอง อาจจะไม่ได้ perfect 100% แต่ว่ามันจะช่วยเหลือในเรื่องของนักเรียนที่เปิดคลิปแล้วก็เรียนไปพร้อมกับเราซื้อได้ หรือว่าใช้ในการจดก็จะมีประโยชน์มากยิ่งขึ้น โอเคนะจ๊ะ อ่ะ ไปเราไปกันดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ สำหรับนะคะวันนี้เนาะเราจะมาเรียนกันในบทที่3นะคะ เดี๋ยวเราซื้อจะเขียนให้ เดี๋ยวดูสีปากกาก่อน ปึ๊บปึ๊บ โอเค อ่ะนะคะสำหรับบทนี้นะคะ เดี๋ยวเด็กๆขึ้นหัวเลยนะคะ บทที่3นะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้ก็เขียนคำศัพท์นิดหน่อย บทสนทนานิดหน่อย แค่นี้ไม่มีอะไรเยอะนะอ่ะมาดูค่ะ เด็กๆไม่ต้องเขียนตัวจีนนะจ๊ะ ตัวจีนไม่ต้อง อันนี้เดี๋ยวเราซื้อเขียนพินอินให้นะคะ เนื่องจากในหนังสือเขาไม่ได้มีพินอินชื่อบทมาให้ ลายมืออาจจะสวยนิดนึงนะคะ เด็กๆต้องทำใจนะคะ เนื่องจากขนาดบนกระดานมันสวยขนาดนั้นนะคะ สี่ฮวน อันนี้ชื่อนะคะ ชื่อ ปึ๊บ ขออนุญาตเขียนบนบ้างล่างบ้างนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะตีกันนะคะ ปึ๊บ เราก็ทำสุดท้ายมา โอเค อ่ะ บทนี้นะคะ คือ你喜欢吃什么เสียงสามตรงกับเสียงสามนะจ๊ะ ลืมไปแล้วหรือเปล่าเสียงสามตัวนี้นะคะ ตรงกับเสียงสามตัวนี้เสียงตัวแรกจะต้องออกเป็นเสียงสองนะจ๊ะอ่ะ你喜欢吃什么แปลว่า เธอชอบกินอะไร什么แปลว่าอะไรลืมไปแล้วหรือยัง喜欢ตัวนี้แปลว่าชอบนะคะ ชื่อตัวนี้แปลว่ากินนะคะ ตัวนี้เลยตัวนี้ตัวนี้นะคะ什么แปลว่าอะไรตรงตัวเลยลูก你喜欢吃什么เธอชอบกินอะไรมาดูจุดประสงค์กันนิดหนึ่งนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้สำหรับบทนี้คือสามารถแสดงการเชื้อเชิญ เอ๊ะ สามารถแสดงการเชื้อเชิญ หมายถึงว่าหนูสามารถชักชวนคนอื่นได้ เอ้ยกินไหมเชิญกินอันนี้มีอันนี้มีอันนั้นเดี๋ยวมาดูกัน แล้วก็อันที่สอง ก็คือสามารถบอกชื่ออาหารและเครื่องดื่มที่พบบ่อยๆได้ นี่คือจุดประสงค์การเรียนรู้สำหรับบทนี้นะคะ ฉะนั้นแล้ว นะคะ บทนี้จบบทนี้เด็กๆจะต้องบอกชื่ออาหาร ที่เด็กๆเจอบ่อยๆได้ เช่นโคลา ชอบกินกันแน่ๆนะคะ พิซซ่า พูดว่าอย่างไรฉะนั้นแล้วนะคะ จบบทนี้หนูจะต้องรู้จักคำศัพท์แล้วก็บอกได้นะคะว่าฉันชอบกินอันนี้ ฉันชอบกินอันนั้น ถามได้บอกได้จบข่าวปิดคอร์สอ่ะขออนุญาต ในหน้านี้นะคะ เมื่อจดบทแล้วนะคะ ให้เด็กๆเขียนว่าคำศัพท์นะคะ แล้วเดี๋ยวหนูก็หยุดแล้วก็จดคำศัพท์ต่อไปนะคะคำศัพท์หน้านี้มีทั้งหมด11 คำ 11 คำนะคะมาดูคำแรกค่ะ จะมองเห็นไหมเอ่ย พอเห็นเนาะเดี๋ยวหนูก็เขียนตามหมายเลขแล้วกันนะลูกเขียนเฉพาะพินอินนะจ๊ะที่รักมาดูค่ะคำแรก ปิงฉุย ปิงฉุย ปิงฉุยปิงฉุยตัวนี้แปลว่าน้ำเย็น นะคะจดคำแปลด้วยนะคะ คำที่สองค่ะลูก เขอเลอ เขอเลอเขอเลอตัวนี้แปลว่า โค้ก แต่โค้กนะที่เนี้ยโค้กเครื่องดื่มโค้กเลยแต่โค้กนะที่นี้ขออนุญาตไป10 วินะคะไปอย่างรวดเร็วโค้กนะที่นี้ก็เหมือนเวลาเราจะออกไป ซื้อเป๊ปซี่ที่ร้านแม่ขอตังค์ซื้อเป๊ปซี่หน่อยแต่เคยไหมหิ้วน้ำส้มกลับมาแต่แด้ เคยไหมคะที่รักอย่าบอกว่าไม่เคยแม่ขอตังค์ซื้อโค้กหน่อยหิ้วกลับมาคือแฟนต้าน้ำเขียวแต่แด้ ใช่ไหมคะฉะนั้นแล้วโค้กคำนี้ก็เป็นตัวแทนของน้ำอัดลมได้เช่นเดียวกันหมายความว่าหนูไปถึงหนูจะบอกว่า我喜欢喝可乐หนูชอบดื่มน้ำอัดลมก็ยอมได้โอเค อ่ะ ต่อไปคำที่สาม หนิวนาย หนิวนายหนิวนายจริงๆตัวนี้นะคะแปลว่านมวัวนะคะที่รักแต่เช่นเดียวกันในลักษณะเดียวกับโค้กหนูสามารถบอกได้ว่า我喜欢喝牛奶ฉันชอบดื่มนม ลักษณะเดียวกันนึกออกไหม แม่ขอตังค์ไปซื้อนมหน่อยมีใครไหมแม่หนูขอตังค์ไปซื้อนมแพะหน่อยนมวัวนม ก็ไม่มีคนพูดเนาะแต่ถ้าคำว่านมจริงๆแล้วจะเป็นตัวไหนตัวหลังตัวเดียวนะคะอ่ะต่อไปคำที่สี่ คำที่สี่คือ ปิ่งการ 饼干 คำนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตใช้เป็นแบบนี้แล้วกัน 饼干饼干แปลว่าคุกกี้นะคะ 饼干คือคุกกี้ ต่อไปคำที่เมื่อกี้คำที่อะไรแล้วสี่ต่อไปคำที่ห้า ห้าห้าห้า อ๋อห้าอยู่นี่ขออภัยนะคะ ต้านเกา ต้านเกาต้านเกาตัวนี้แปลว่าเค้กค่ะที่รัก ต่อไป เป้าหมี่หัว เป้าปอปาหมี่มอม้าสังเกตเป็นตัว M นะคะหมี่มอม้าหัวฮอนกฮูกเป้าหมี่หัวแปลว่า ป๊อปคอร์นข้าวโพดคั่วเป้าตัวนี้เป้าจ้าระเบิดตุ้ม เบิดบูมบูมบูมนะคะใครเคยเห็นวิธีการทำป๊อปคอร์นบ้างเราซื้อเคยเห็นแอบน่ากลัวนิดนึงกลัวมันกระเด็นใส่หน้าต่อไปคำที่7ค่ะลูกเรียกโดยรวมเลย水果水果แต่ในรูปเนี่ยเขาใส่มาหลายอย่างอยู่นะ水果ตัวนี้แปลว่าผลไม้นะคะต่อไปค่ะ巧克力巧克力巧克力ตัวนี้แปลว่าช็อกโกแลต คำที่9ค่ะ 花生花生花生ตัวนี้ ถ้าแปลจริงๆจะแปลว่าถั่วลิสงอ่ะ เคยเห็นไหมถั่วลิสงถั่วที่แบบเขาเอามาต้มขายอ่ะนะคะแต่ว่าในลักษณะเดียวกับหนิวหน่าย เหอเขอเลอหนิวหน่ายกับเขอเลอก็เหมือนกันเป็นตัวแทนของน้ำอัดลมกับนมถูกไหมคะหัวเชิงก็เป็นตัวแทนของถั่วได้เช่นเดียวกัน ต่อไปคำที่10ค่ะลูกอันนี้เด็กๆน่าจะชอบปิ้งฉี่หลิน ปิ้งฉี่หลินปิ้งฉี่หลินแปลว่าไอศครีม ปิงแปลว่าน้ำแข็งเนาะแล้วก็11ชูช่าย ชูช่ายชูช่ายตัวนี้แปลว่าผักค่ะรวมสารพัดสารเพผักเลยโอเคนะคะ โอเค อันนี้ให้เด็กๆพอดได้หนึ่งรอบนะคะจดได้ แล้วก็อันนี้เราซื้อ ให้พอดหนึ่งรอบ ต่อไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะบทสนทนาตรงนี้นะคะมีอยู่ทั้งหมด3บทสนทนานะคะก่อนที่จะไปขึ้นบทสนทนานะคะให้เด็กๆเปิดมาจดคำศัพท์ตรงนี้ต่อด้วยนะคะจดคำศัพท์ตรงนี้ต่อด้วยนะคะเมื่อสักครู่มี11คำนะคะแล้วก็ตรงนี้อีก อ๋อมีคำซ้ำนะคะคำนี้ก็ไม่ต้อง เดี๋ยวเราซื้อตัดให้นะจ๊ะ คำนี้ไม่ต้อง ตัดออก2คำอ๋อ3คำคำนี้1คำ ก็จะเหลือ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ข้างบน11ข้างล่าง11แปลว่าบทนี้หนูต้องจดคำศัพท์ได้ทั้งหมด22个生词22คำนะคะอ่ะมาดูเดี๋ยวเราซื้อซูมให้ อ่ะมาดูค่ะคำแรก ชื่อจดแต่พินอินเหมือนเดิมจ้ะที่รักชื่อ 请客请客请客เลี้ยงแขกนี่หมายความว่าแบบ我请客ฉันเลี้ยงเธอหมายถึงเวลาหนูจะไปเที่ยวนะคะแบบจะกินข้าวอะไรสักอย่าง我请客ฉันเลี้ยงเธอนะจ๊ะเย่เย่คำนี้ใครยังไม่ได้อีกเอ่ยเรียนมาตั้งแต่เด็กน้อยหอยสังมากก็ไปเฮอ เฮอชื่อกับเฮอนี่เขาจะเป็นคู่กันนะมาคู่กันชื่อแปลว่ากินกินคือหนูต้องใช้ฟันเคี้ยวอะลูกนะคะเฮอนี่ก็คือแบบดื่ม เขาแบ่งแบบนั้นจริงๆนะคะเพราะว่าอย่างเช่นโจ๊กในประเทศจีนเนี่ยเขาก็เป็นแบบข้าวต้มเละๆเลยไม่ได้มีใส่หมูอะไรแบบบ้านเรามันไม่ต้องเคี้ยวฉะนั้นเขาจะใช้คำว่าเฮอโจนี่คะ ดื่มโจ๊กนะไม่ใช่ชื่อนะ อันนี้แถมให้แถมให้อ้าวต่อไป หายชื่อ หายชื่อหายชื่อตัวนี้เป็นตัวให้เลือกเนาะเอาไว้ขั้นระหว่างกลาง การกระทำสองอย่าง ของสองสิ่งให้เราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะหายชื่อต่อไปเย่จือ เย่จือ ตัวนี้ค่ะจือ จือ เด็กๆจะคุ้นเคยกับคำว่าฉุยที่แปลว่าน้ำถูกต้องไหมคะอันนั้นก็คือสุยอะน้ำทั่วไปเลยสุยเลยแต่ว่าตัวนี้นะคะจือส่วนใหญ่แล้วจะเอามาต่อท้ายผลไม้หรือน้ำที่ถูกแปรรูปต่างๆงงไหมเช่นหมางกัวแปลว่าอะไรที่รัก หมางกัวแปลว่ามะม่วงถ้าเราชื่อบอกว่าหมางกัวจือจะแปลว่าน้ำมะม่วง อ่ะพอจะเก็ตไหมหรือชีกวาแปลว่าแตงโมเราซื้อยากินน้ำแตงโมจะใช้คำว่าชีกวาจือก็คือน้ำแตงโม จะไม่ใช้คำว่าชีกวาฉุยบันนอกอย่าพูดให้ได้ยินนะเดี๋ยวเขาจะว่ามายันเราชื่อโอเคป่ะฉะนั้นแล้วจือที่แปลว่าน้ำตัวนี้จะใช้กับอะไรที่ค่อนข้างจะต้องแปลรูปซะมากกว่าโอเคไหมคะ จดได้นะจ๊ะอธิบายตัวเองต่อไปปิ้งฉาปิงตัวนี้แปลว่าน้ำแข็งแปลว่าเย็นนะคะปิงฉาจึงแปลว่าชาเย็นแต่ อย่าพึ่งนิ่งนอนใจไปชาเย็นนะตรงนี้ดอกจันดอกจิกดอกท้อไว้เลยว่า มันไม่ใช่ชาเย็นแบบบ้านเราเช่นพี่คะขอชาเย็นหนึ่งแก้วค่ะไม่ใช่ชาเย็นบ้านเราคือชาสีส้มๆถูกป่ะ ชาสีส้มๆที่ใส่นมแล้วก็เป็นออกสีส้มๆถูกต้องไหมคะแต่บ้านเขาปิงฉาก็คือน้ำชาชาที่เราไหว้เจ้าเห็นไหมลูกน้ำชาแบบนั้นนะคะใส่น้ำแข็ง น้ำชาใส่น้ำแข็งแบบนั้นเขาเรียกว่าปิงฉา คือชาเย็น แต่ ถ้าเกิดเป็นชาที่ต้องใส่นม จะใช้คำว่าหน่ายฉา หนิวหน่ายเป็นหน่ายคำว่าหน่ายที่แปลว่านมยังจำได้ป่ะหน่ายฉาจะแปลว่าชานม หรือชาเย็นที่บ้านเราเรียกกันนั่นเอง ฉะนั้นแล้วชาเย็นตรงนี้ใครอย่าซี้ซั้วต่ามานะคะ มามั่วกับเราซื้อไม่ได้นะ เพราะเราซื้อชอบมากอยู่ที่นู่นนะ ชาแก้วละ2หยวน10 บาท อย่างเงี้ยแก้วใหญ่มากนะคะ เราซื้อชอบมากนะ แต่กลับมาบ้านเราหายากเนาะ ก็นะคะ อันนี้คือชาเย็น แล้วก็ต่อไปอันนี้เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งเราซื้อก็ไม่เคยกิน เหมือนกันไปอยู่เมืองจีนเสียชาติมากเลย <laughs> ไม่เคยรับประทานนะคะ เถาหรือว่าเถาจื่อที่แปลว่าลูกท้อนะคะ ต่อไป ต้านชื่อ ต้านชื่อ ต้านชื่อตัวนี้แปลว่าแต่ว่าขออภัยไฮไลท์ผิดที่นะคะ ต้านชื่อแปลว่าแต่ว่าเหมือนภาษาไทยเลยที่รัก เอาไว้ขึ้นต้นประโยคเพื่อให้เหตุผล ที่เราจะต้องไปขัดแย้งอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ต่อไป กามีตัว R นะคะ มีตัวนี้นะคะหัวตัวนี้นะคะ กระดกลิ้นเข้าไปข้างในกา กา การตัวนี้นะคะ แปลว่าแห้ง อะไรอะเราซื้ออะไรแห้งอะใช้ตากผ้าแห้งไหม ก็ได้นะ ไทยจริงการเหรอผ้ามันแห้งแล้วอ่ะมันแห้งแล้วนะคะ แต่ถ้าเขามีจุดๆๆให้เติมด้านหน้าแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะใช้กับอะไรที่แปรรูปเช่นเดียวกันที่มันจะต้องอบแห้ง เช่นผลไม้อบแห้ง水果干แปลว่าผลไม้อบแห้ง ชีกวาการโอแตงโมอบแห้งไม่น่าจะอร่อย <laughs> เป็นอะไรดีอ่ะหมางกัวการหมางกัวการก็แปลว่าแบบมะม่วงอบแห้งเคยรับประทานไหมคะอร่อยนะ ฉะนั้นแล้วจบบทนี้เด็กๆจะต้องได้คำศัพท์ทั้งหมด 22 คำโอเคไหมคะ อันนี้ไม่ให้จดหรอกเยอะเดี๋ยวนั่งร้องไห้กันอ่ะมาจบข้างบนนี้3บทสนทนานี้เราซื้อจบเลยโอเคปะ อ่ะมาค่ะ อันที่1ค่ะ เด็กๆก็เขียนขึ้นหัวเลยนะคะ บทสนทนา บทสนทนาหนูก็ลอกโจทย์เลย你喜欢吃什么เขียนประโยคนี้เสร็จดอกจันดอกจิกไฮไลท์ดอกท้อดอกอะไรไว้เลยว่า นี่คือประโยคสำคัญของบทนี้คือมันถามว่า你喜欢吃什么คุณ ชอบ กิน อะไร ดอกจันดอกจิกดอกท้อไว้เลยนะ ประโยคนี้สำคัญสำหรับบทนี้มาก ฉะนั้นแล้วถ้าเราซื้อถามเจอหน้าหนู你喜欢吃什么หนูจะต้องตอบได้แล้วอ่ะเดี๋ยวจะสอนตอบนะจ๊ะ ต่อไปเขายังไม่ได้ตอบนะ เขายังถามต่อ喜欢吃蛋糕吗ชอบ แปลด้วยนะจ๊ะ เขียนเฉพาะพินอินนะ อย่าลืม ชอบอะไรคะ ชอบกินทำไม ชอบกินเค้ก โอ้ อันนี้เรียงลงตัวเลยนะ ชอบกินเค้กไหม มา แปลว่าไหม ใช้ลงท้ายประโยคบอกเล่า ถ้าหนูเติมมาเข้าไป จะกลายเป็นประโยคคำถามทันที อ่ะ ต่อ เขายังบอกยังไม่มีคนตอบนะจ๊ะ我请客请客ตัวนี้แปลว่าเลี้ยงแขกถูกไหมเราซื้อเพิ่งจะพูดไปเราชื่อกังกังชัวดอกก็คือ我请客ฉันเลี้ยง หมายความว่าสมมุติหนูไปเที่ยวนะคะแต่ส่วนใหญ่เราซื้อจะต้องไปกับหลานๆนะคะเออชอบกินอะไรอ่ะเอาเค้กไหมเออ我请客ฉันเลี้ยงเออเดี๋ยวอาเลี้ยงอะไรแบบนี้นะคะ我请客ฉันเลี้ยง อย่าลืมนะเออเดี๋ยวเปลี่ยนสีให้เปลี่ยนสีให้อ่ะเปลี่ยนสีให้ เป็นสีเขียวแล้วกันสีเขียว สีเขียวตรงนี้นะคะ อย่าลืมดอกจันดอกจิกดอกทอไว้เลยนะคะ ว่าเป็นประโยคสำคัญต่อไปอ่ะเขาถามสีเขียวเราก็ต้องตอบสีเขียวอะเนาะ你喜欢吃什么เขาถาม你ตอบ我ถาม什么เป็นคำถามต้องเก็บไว้ไหมจ๊ะดีดมันทิ้งไปปิ้วเออไม่เอา什么แปลว่าอะไรเราไม่ต้องการนะคะ มาดูค่ะ ถาม你ตอบ我ถาม吃ตอบ吃นี่ถาม你ออกขออภัย เขาก็จะไฮไลท์มันก็จะแบบว่านะคะ ถาม你ตอบ我ถาม喜欢ตอบ喜欢คือความชอบ ถาม吃ตอบ吃ตัด什么ทิ้งแล้วเปลี่ยนเป็นคำตอบเก็ตยังฉะนั้นแล้วดอกจันดอกจิกดอกทอไว้อีสองประโยคนี้ ประโยคที่หนึ่ง你喜欢吃什么เป็นคำถาม ประโยคที่สอง我喜欢吃ตึ๊ดๆใส่คำตอบเป็นคำตอบ ดอกจันดอกจิกดอกท้อไปเลยนะ โอเคต่อไป เขาขอบคุณด้วย เออ谢谢ขอบคุณ ฉันชอบกินเค้กขอบคุณมาก เออ แสดงว่าไม่ปฏิเสธนะ ฉันต้องการให้เธอเลี้ยง อ่ะ ต่อไปไปดู <coughs> เหมือนกันค่ะ ประโยคเดิม อันนี้เขาเรียกก่อน 爷爷ปู่ทำไมทำไมเลี้ยงทำไมอ๋อขอโทษขอโทษ คุณปู่คุณปู่ต้องพูดเพราะๆ你喜欢喝什么มีคำแปลกประหลาดมา เมื่อกี้เป็นอะไรคะ เมื่อกี้เป็น吃เห็นไหม คือกิน อันนี้คือ喝คือดื่ม เออเขาถามว่าคุณปู่你喜欢喝什么คุณชอบดื่มอะไร可乐โค้ก还是หรือว่า冰水หรือน้ำเย็นโอ้โค้กกับน้ำเย็น แกก็จะเลี้ยงเขาเนาะ我请客ฉันเลี้ยงเอง อ๋อ อันนี้อยู่ในร้านอาหารนะคะ อ๋อ จะเลี้ยงคุณปู่ที่เดินทางมาซื้อนะคะ คุณปู่ก็เลยถาม你请客เธอจะเลี้ยงเหรอ 你请客เธอจะเลี้ยงเหรอ อ้าวได้เธอจะเลี้ยง เธอจะเลี้ยง你喜欢ถาม你ตอบ我喜欢เหมือนเดิม喜欢อะไรคะ冰水ถามว่าเราซื้อคำว่า喝หายไปไหน สามารถลดรูปได้ ชอบดื่มอะไร โค้กเห็นไหมภาษาไทยเรายังตอบแบบนี้ ตัดคำว่าดื่มทิ้งไป ฉะนั้นแล้วภาษาจีนไม่ผิด แต่ถ้าประโยคนี้หนูเอา喝ลงมาเติม ผิดไหม ไม่ผิดเป็นการตอบที่สมบูรณ์แบบเก่งมากๆอ่ะถามแบบนี้ตอบแบบนี้ดอกจันดอกจิกดอกท้ออีสองอันนี้ไว้ด้วยสรุปแล้ว ดอกจันทั้งหมด4อันแล้วนะคะทำไฮไลท์ทั้งหมด4ประโยคแล้ว เขาก็เลยถามต่อคุณปู่ถามกลับ你呢เธอล่ะ เป็นการถามกลับ你呢你呢ใช้ในการถามกลับประโยคก่อนหน้านะคะ ว่าแบบเขาชอบอะไรนู่นนี่นะคือประโยคก่อนหน้าคุยอะไรหรือถามอะไรไว้นะคะ หรือสนทนาอะไรไว้ ถ้าหนูใช้你呢คือใช้ในการถามกลับประโยคนั้นนะที่เพิ่งจะพูดไปนะดูนี่ค่ะ ที่เราซื้อเพิ่งจะพูดไป สามารถตอบได้แบบนี้นะคะ เด็กๆดอกจันไว้เห็นไหม我喜欢可乐เห็นไหมแบบประโยคคุณปู่แต่เติม喝เข้ามา แบบประโยคชื่อฉะนั้นแล้ว ดอกจัน5ประโยคแล้วนะ你喜欢吃什么我喜欢吃ชื่ออะไรเดี๋ยวดูก่อน蛋糕你喜欢喝什么我喜欢冰水我喜欢喝可乐โอเค5ประโยค ฉันชอบน้ำเย็นเธอล่ะฉันชอบดื่มโค้กนะจ๊ะสุดท้ายแล้วสุดท้ายท้ายสุดแล้วจ้า โอ้ยังต้องเป็นนี้อยู่นี่ประโยคเดิมแต่ไม่ต้องไฮไลท์ละเพราะว่าเป็นประโยคซ้ำนะ ประโยคซ้ำประโยคสีแดงนี่ซ้ำนะคะ你喜欢喝什么แปลว่าเธอชอบดื่มอะไร อันนี้เป็นการถาม อันนี้สีแดงคือซ้ำนะลูก เป็นการถามนะคะ ให้เลือกเยจือจือจำได้ไหมคะจือแปลว่าน้ำใช้กับน้ำที่ต้องแปรรูปนิดนึงเยจือจือคือน้ำมะพร้าวแปรรูปไงต้องเอาออกมาจากลูกของมัน ถูกต้องไหมคะหายชื่อหรือว่ามู่กวาจือน้ำมะละกอเอางงดิเคยกินบ้าน้ำมะกอนี่จะแอบเมาให้ฟังว่าน้ำมะกอคนจีนนะไม่ใช่มะกอสุกเอามาปั้นนะจ๊ะหน่อมแหนมไม่ใช่ นะคะ เราซื้อเคยเห็นแต่ก็เคยชิมแต่ว่าก็ไม่ใช่แนวหรืออาจจะเพราะเราไม่เคยรับประทานก็ไม่ทราบนะคะ เป็นน้ำใสๆนะคะ จะใช้มะละกอดิบ นะคะ มาคั้นเอาน้ำออกมาน้ำก็จะเป็นใสๆแล้วเขาจะเอาน้ำนั้นไปทำเป็นวุ้นนะคะ เขาจะเรียกว่าน้ำมะละกอซึ่งคนจีนชอบดื่มมากนะคะ มันเขาแจ้งว่ามันดีต่อสุขภาพในด้านใดเราซื้อลืมไปแล้วนะคะเดี๋ยวไว้นึกออกจะกลับมาบอกอ่ะ คนตอบว่าไงว คิดอยู่ฉัน คิดอยู่我请客ไอคนถามนะก็เลยบอกฉันเลี้ยง我请客นี่รีบตอบอย่างไว <laughs> 我喜欢อ๋อขออภัยเดี๋ยวเป็นสีแดงแล้วกันนะคะ ตอบซะ我喜欢ฉันชอบทำไม喝ดื่ม冰茶นะคะฉันชอบดื่มชานะคะชาเย็นนะคะ椰子汁น้ำมะพร้าวมู่กัวจือน้ำมะละกอแล้วก็ปัวหลัวจือน้ำสับปะรดโอ้โหนี่พอเขาบอกว่าเลี้ยงนะพี่แกก็ชอบกิน 4-5 อย่างเลยทีเดียวเชียวนะคะ ลืมไปหรือยังเอ่ยเด็กๆ你喜欢吃什么我喜欢吃ตอบ你喜欢喝什么我喜欢喝ตอบ หรืออีกหนึ่งประโยคก็คือ我喜欢ไม่ต้องเติมชื่อกับ喝ก็สามารถตอบได้เช่นเดียวกัน บทนี้เด็กๆจะต้องได้คำศัพท์ทั้งหมด 22 คำแล้วก็บทสนทนาที่เราซื้อให้ไฮไลท์ไว้อีก 5 ประโยคนะคะ ให้เด็กๆเขียนแล้วก็แปลเช่นเดิมนะคะ อย่าลืมเรียนกับเราซูนะ ไปชักชวนเพื่อนๆมานะคะ ก็สำหรับบทนี้นะคะ ตรงนี้ นะคะ เดี๋ยวเราซื้ออ่านให้ฟังหนึ่งรอบเป็นกิจกรรมการอ่านตุ๋ยตู่นะคะ ไม่มีอะไร ฝึกการอ่านนะคะ我喜欢吃中国的桃但是不喜欢桃汁不喜欢喝桃汁我的中国朋友不喜欢吃榴莲但是他喜欢吃榴莲干เดี๋ยวนี้จะแปลให้ฟังฮาๆดีเหมือนกันนะคะบอกว่า ฉันเนี่ยชอบกิน ท้อ ของประเทศจีนแต่ว่าไม่ชอบกินน้ำลูกท้อ เพื่อนคนจีนของฉันไม่ชอบกินทุเรียนแต่ว่าชอบกินทุเรียนอบแห้งหลิวเหลียนกานะคะ คือ แบบนี้นะคะเขามีไว้ให้หนูเนี่ยฝึกกิจกรรมการอ่านถ้าเกิดใครว่างๆก็พอสแล้วก็ลองอ่านดูนะคะ สำหรับบทนี้นะจ๊ะ ไม่มีอะไรค่ะลูกนี่คือที่เราซื้อสอนไปจำได้ไหม我喜欢喝อันนี้ดื่มแล้วก็เติม ดื่มก็ต้องเป็นเครื่องดื่มถูกไหมที่รัก我你喜欢吃อันนี้เป็นคำถามแบบให้เลือกนะคะ你喜欢吃อันนี้คำถามแบบไม่ให้เลือกอันหนึ่ง อันนี้เพิ่มเติมให้นะคะหนึ่ง我喜欢喝ต้องเติมเป็นสิ่งที่ดื่มหรือเปลี่ยนเป็นชื่อ อีกอันหนึ่งก็จะเปลี่ยนข้างหลังเป็นสิ่งที่กินอันนี้เป็นประโยคบอกเล่าต่อไปอันนี้เป็นประโยคคำถามแบบให้เลือก你喜欢吃ถ้าเป็นชื่อของทั้งสองฝั่งจะต้องเป็นของกิน แต่ถ้าเป็น喝ตัวนี้ นี่ตัวนี้ ของทั้งสองฝั่งจะต้องเป็นเครื่องดื่ม เด็กๆดูนะคะ ตรงนี้มีคำศัพท์ใหม่ 1 2 3 4 5 6คำ แถมให้ค่ะคำแรกค่ะเฉิงจือ เฉิงจือแปลว่าน้ำส้ม ผูเถาจือ ผูเถาแปลว่าองุ่น คุ้นๆไหมคะ ผูเถาจือแปลว่าน้ำองุ่น นี่ค่ะ ผูเถาการ ผูเถาการ รู้ไหมเอ่ยว่าลูกเกดทำมาจากองุ่นนะจ๊ะที่รัก ฉะนั้นแล้วเขาจะไม่ใช้คำว่าลูกเกดสรรหามาใหม่ มันก็คือผูเถาการนั่นเองลูก องุ่นอบแห้งนะคะ อีกคำหนึ่งหมานโถ หมานโถหมานโถมันโถอะค่ะ มันโถมันก็คือซาลาเปาอะไรลูกแต่ข้างในไม่มีไส้ ซึ่งที่จีนทำอร่อยมาก มันโถทอด อุ้ยพูดแล้วอยากกินนะคะ แล้วก็ ฮั่นเป่า ฮั่นเป่าแปลว่าแฮมเบอร์เกอร์นะคะ สุดท้ายท้ายสุดค่ะลูก 米饭米饭เราเคยได้ยินคำว่า饭吃饭แปลว่ากินข้าวใช่ไหมคะ แต่ว่า米饭ตัวนี้ก็คือข้าวสวยข้าวที่แบบหุงแล้วข้าวสวยเลยแบบนี้นะคะ โอเคนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ สัปดาห์ที่ 6 นะคะ ก็ฝากเด็กๆไว้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ชักชวนเพื่อนๆเข้ามาเรียนแล้วก็อย่าลืมทบทวนนะคะสำหรับวันนี้เด็กๆถามและบอกถึงจุดประสงค์ชักชวนได้แล้วนะคะรู้จักคำศัพท์ใหม่ๆ ฝึกอ่านอยู่บ้านทบทวนนะคะ สงสัยอะไรทักหาเราซื้อ สุดท้ายท้ายสุดอย่าลืมใครที่ต้องการหนังสือต้องการไฟล์หนังสือนะคะ ทักไลน์ส่วนตัวหาเราซื้อนะคะ เรียกเพื่อนๆเข้ามาด้วยเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยเราซื้ออาจจะมีแบบทดสอบมาให้ทำนะคะ แล้วเจอกันตอนเปิดเรียนดูแลตัวเอง好好照顾自己不要去外面知道吗ดูแลตัวเองดีๆ อย่าไปเที่ยวเล่นข้างนอกนะคะ เจอกันเปิดเทอมนะ บ๊ายบาย